มาถึงความน่ารักกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม เรื่องความรักอันนี้เนี่ยคู่นี้เราก็ติดตามมาตลอดขอแต่งงานกันไปเรียบร้อยนะคะ คุณโน้ตวิเศษกับน้องแพทริเซียกู๊ดนี่แหละคู่นี้น่ารักมาก
อืม
เรียบเรียบเรื่อยๆ มาเรียงๆนะสำหรับคู่นี้นะคะ ซึ่งตอนคบกันแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยมีรูปคู่ในโพสต์สักเท่าไหร่แต่ story เนี่ยเขาก็ลงกันตลอดตลอดนะคะ
ค่ะ
จนคู่นี้ก็เคยโดนเหมือนกัน
อืม
ช่วงที่แบบไม่ค่อยมีความหวานแหววอะคนก็เอ๊ะคู่นี้หรือเปล่า
เออโอ้โฮโดนตั้งแต่แรก ๆ แล้ว
อ่ะคู่นี้หรือเปล่าที่แบบซุ่มเลิกอะไรอย่างนี้
โดนตั้งแต่แรกแล้ว
จนล่าสุดเนี่ยค่ะเขาก็ไปขอแต่งงานกันสองคนท่ามกลางบรรยากาศแบบว่าที่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็น่ารักมากมีการแบบตั้งกล้องนะ
อืม
แล้วก็เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอะไรอย่างนี้ น้องแพทริเซียก็โชว์แหวนสักนิดนึงนะคะ คุณพี่ขานะ หลาย ๆ คนก็ไปยินดียินใจกันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เมื่อไม่กี่วันนี้นะคะ วันเกิดน้องแพทริเซียไงเขาก็ happy birthday สักหน่อยนะคะ พี่โน้ตก็มีการโพสต์ค่ะ happy birthday น้องแพทริเซียกู๊ดนะคะอวยพรวันเกิดกันนิดนึงผ่านอินสตาแกรมของน้อง แต่ว่ารูปที่โพสต์เนี่ยเป็นรูปที่แบบไปเดินเขากัน
อืม
เดินป่าจ็อกกิ้งกันนะ เพราะคู่นี้
โรแมนติก
ใช่คู่นี้เขาชอบออกกำลังกาย
<chuckles>
เขาก็จะลากกันตื่นแต่เช้าไปออกกำลังกายอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ
เออ
Happy birthday to you Happy and grateful for having นะคะ you by my side
อ
แพทริเซียืกู๊ดก็มาตอบเหมือนกันบอกว่า
ม
thank you ทุกคนนะคะ แล้วก็ thank you add ไปที่คุณโน้ตวิเศษนะคะคอมเมนต์ตอบกันนิดนึงสำหรับวันเกิดของน้อง
อืม
คู่นี้เป็นคู่รักต่างวัยอีกหนึ่งคนนะ
ค่ะ
ฝ่ายชายเป็นระดับผู้บริหาร
ใช
ฝ่ายหญิงก็เป็นนางเอกนักแสดงในวงการบันเทิงนะคะ
่
ก็นั่นแหละหลาย ๆ คนก็บอกว่า เอ๊ะ จับตามองกันเยอะแยะมากมาย จนนี่แหละค่ะ ล่าสุดก็น่าจะใกล้แล้วสำหรับงานแต่งของทั้งสองคนนี้นะคะ
อืม เราก็ยินดีเนาะเพราะว่า
รอดูรอดู
พี่ เราอะจำได้ว่า แพทริเซียเล่นละครเรื่องแรก
อืม
เด็กมากเลยอะ
สิบเจ็ดสิบแปดฝันเคยเล่นละครกับน้องด้วยนะ ตอนนี้น้องแบบมาเรื่องแรก
อืม
ๆ ของพี่ไก่อะ
เออเด็กมาก
ยังแบบเด็กๆ คุณแม่มาคุม คุณแม่มาด้วยตลอดแล้วเป็นเด็กที่น่ารักนะคะ
น่ารัก
ก็เป็นแบบเด็กๆเลยอะนะ ตอนนี้ก็เป็นสาวเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะเป็นเจ้าสาวด้วยค่ะ
อืม โอ้ยินดีด้วยจริง ๆค่ะ
อืม